อดิเรกไง
อ๋อ นี่งานอดิเรก
งาน งานอดิเรก
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็นี่คือเป็น
ครับครับครับ
ดงผักบุ้งผักบุ้งแก้วเนาะ
ตรงแก้วครับ
เรียกผักบุ้งแก้วครับ นี่โอ้โหครับยังงามเลยครับนี่ อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับตัวนี้ ยอดช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใช่ไหมต้องมาเด็ดบ่อยๆใช่
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีครับครับ
อันนี้ไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เก็บครับ โอ้โหดูเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เก็บไปประกอบอาหาร
ก็มาหาครับ
นี่ ร้านส้มตำที่ ต้องการก็สั่งได้ครับ ลุงเลิฟจัดให้ครับ
จัดให้ครับรถจัดให้เลยบริการตลอด
ลุงเลิฟจัดให้ ครับร้านไหนที่ต้องการต้องการผักบุ้งแก้วนะครับ
ก็ให้น้องเลือกมาเก็บได้
อืมสั่งเลยครับเดี๋ยวลุงเลิฟมาจัดให้
อืม
ตอนนี้เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมี เพราะว่าเป็นนาข้าวแล้วเราก็มีปศุสัตว์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นคอกหมูคอกไก่เราก็ไม่ได้ฉีดยาเราก็ปล่อยไว้ธรรมชาติโอ้โหผักบุ้งเต็มเลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยมียอดเนาะไม่ค่อยมีคนมาเก็บ ใช่ไหมลุง
ครับเพราะมีเก็บเพราะอะไรเขาเขามีจุนอย่างไร
อืม อันนี้ผักบุ้งแก้วก็สร้างรายได้นะครับอันนี้ ครับ อันนี้เก็บเอาเลยครับ ธรรมชาติธรรมชาติ อันนี้ก็เยอะครับในนี้แต่ลงไปไม่ได้เพราะเป็นสระนี่
ไม่ไม่มีสารเคมี
ลุงเริ่มไม่ลงไปข้างล่างเลยกลัวบ่ อันนี้ยอดเยอะแล้วเนี่ยโอ้โหมันขึ้นใบเต็มไปหมดแล้วครับตอนนี้ ต้องมาตัดบ่อยๆครับ มันจะมาขึ้นใบ โอเค เดี๋ยวผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้ มันจะได้แตกใบ อืมเต็มไปหมดเลยครับ นี่ผักบุ้งแก้วครับ สร้างรายได้ โอเคครับ พอแล้วบ่เนี่ย
เรื่องพ่อไม่พ่อร้อนแต่มันเหนื่อยแล้วก็ต้องหยุดก่อนแล้วมาเอารอบหลังก็ได้
อ๋อนี่
เอาเอามาอันนี้
ดูแก อันนี้ลงผักบุ้งอย่างแท้เลยครับนี่ผักบุ้งแก้ว
อันอันนี้มันมันมีสารเคมีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีปลอด
อ่าถ่ายถ่ายเลยไม่มีสารเคมี
อ๋อนี่เห็นไหม
ถ่ายเลย
นี่แมงบินเต็มเลย แมงกัดเต็มเลยเห็นไหมถ้ามีสารเคมีแมงก็จะไม่เกาะ
แมงไม่ไม่มามามีมามาเบียดมาเบียนนั่นแหละที่ที่ว่ามันไม่มีเพราะว่ามันไม่มีสารเคมีไง
เออ ใช่
และคนกินก็ปลอดภัยไง
ครับ จะทำไงให้มันแตก แตกยอดเนี่ย
คือเด็ดบ่อยๆครับ
อ๋อเด็ดบ่อยๆงั้นลุงต้องมาเด็ดบ่อยๆมันจะได้แตกยอด
จ้าจ้าจ้าเด็ดบ่อยๆครับ
อืม
เด็ดบ่อยๆก็ได้ก็ได้มาอีกไงก็ได้ให้ให้มีงานทำไงงานอดิเรกไง
ครับ
งานอดิเรกเออถ่ายเลยถ่ายลงช่องช่องแปดช่องเก้าลงไปโลด
ครับ อันนี้ก็ได้พอเอาไปประกอบอาหารแล้วนะครับ ร้านค้าที่สนใจนะครับ สั่งลุงเลิฟได้ครับ ใกล้ๆแกไปส่งให้ครับ
แถวแถวไอ้วัดพระเทพเสด็จบอกว่าพระเทพเสด็จ
แกไม่เกี่ยง อืม ครับนี่ก็เป็นงานอดิเรกครับ เก็บผักบุ้งแก้วครับ สร้างรายได้นะครับ ตอนนี้นี่ครับ ก็ปล่อยธรรมชาติโอ้โหขึ้นอย่างหนาเลยครับ เดี๋ยวเราต้องมา ตัดนะครับให้ยอดมันแตกใหม่ครับตอนนี้ จะได้สร้างรายได้เออเราก็มองเห็นว่ามันมีรายได้แล้วตรงนี้ โอเคครับผมผมนึกว่าเป็นเป็นวัชพืชนะครับสำหรับนาข้าว แต่เปล่าเลย ยังมีประโยชน์นะครับเพราะว่า ร้านค้าต่างๆร้านส้มตำเออร้านที่ทำอาหาร ก็มีความต้องการนะครับตอนนี้เป็นผักบุ้งแก้วปลอดสารพิษนะครับตอนนี้ โอเคครับผม